ก็ขับรถมาพอดีครับ เห็นได้กัดลูกป๋านะครับ จอดตีใส่นะครับ มาดูครับ จะกัดให้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ ลากกระตุกกระตุกมาครับ ลากกระตุกกระตุกมาครับ จะกัดให้ไหม กัดแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ งัดเข้าไปเต็มข้อนะครับ ตัวนี้ โอ้โห ใสงามนะครับ ตึงมือเลย เรียบร้อยครับ อ้วนตับเลยครับ มานี่ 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 ห้ามหลุดนะ เรียบร้อย เกือบหลุดนะครับ งามๆเลย มานี่ ติดปากบนนะครับ ตัวอ้วนๆเลยนะครับ เกล็ดเงาแวบเลยนะ เนี่ย มาดูนะฮะ หนูผีตัวใหม่ครับ เต็มสองเงี่ยงนะครับ ข้างบน เรียบร้อยนะครับ สวยๆกันไปเลยครับ หัวเท่ากำปั้นเลยนะครับ เนี่ย สุด